ครับเรามาดูการวิธีการถอด ถอดยางเนี่ยครับโดยไม่ไม่ใช้เครื่องนะครับ เนี่ยเราไม่ต้องไปร้านครับ เอา แบบโอท็อปนะครับ หรือใช้เหล็กงัดยางก็ได้นะครับบางคนก็ใช้เหล็กงัดยาง เราใช้วิธีนี่ครับ นี่ครับ ลงนะครับนี่ง่ายๆครับแค่นี้ก็ ลงแล้วแต่ระวังโดน ขอบล้อนะครับ นี่ครับวางไปครับ ใกล้ๆครับ แล้วก็ เหยียบไป <coughs> นี่ครับ นี่ครับ แค่นี้ครับก็ แล้วก็สามารถ ถอด ยาง ไม่ต้องใช้เครื่องแล้วก็ใช้เหล็กงัดยางงัดเลยนะครับทีนี้ งัดแบบ ถ้ากลัวกลัวล้อถลอกเราก็ต้องมี เนี่ยที่กัน กันเป็นรอยนะครับ อีกข้างหนึ่ง อ่า ครับอ่า แล้วก็ กดลงถ้าไม่กดลงอย่างนี้มันจะงัดไม่ได้นะครับ เนี่ยแค่นี้เราก็ สามารถงัด งัดยางออกได้แล้วนะครับ เป็นวิธีการ ถอดล้อฉุกเฉินนะครับ ถ้าไม่ได้ไปร้านหรือว่าที่ร้านไม่มีเครื่องงัดยางครับ โอเคครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการใส่ยางนะครับโดยไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ แล้วก็กดลงไปเลย งัดช่วยหน่อยครับ ช่วยงัดนะครับจะเป็นรอย ครับโอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนล้อถอดยางโดยไม่ใช้เครื่องนะครับ ใช้แบบวิธีบ้านๆ นี่ เสร็จเรียบร้อยครับ ทำเองที่บ้านก็ได้ครับ